สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีไอเดียดีๆนะคะ แล้วก็มีเทคนิคดีๆมาสอนนะคะ เกี่ยวกับนี่ค่ะ คือแบบ นะบางคนน่าจะแบบว่าเห็นแล้วยังใช้ไม่เป็นกันอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้มานะคะ กว่าจะทำได้ก็แบบว่าไปนั่งหาข้อมูลถามเจ้าหน้าที่นะคะ หลายขั้นตอนมากเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้านะคะ อยู่บ้านก็จะแบบว่าชิลๆเลยนะคะ แต่ว่าก็แต่งตัวนิดนึง เพราะว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการใช้ขนส่งของ Flash Express นะคะ แล้วก็การใช้ Flash Toy นะคะ น้องเป็ดเหลืองอันนี้นะคะ ยอดฮิตมากเลย ใช่ไหมคะเพื่อนๆเขาน่าจะแบบว่าเคยเห็นเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วใช่ไหมคะ คือตัวนี้เจ้าเป็ดน้อยสีเหลืองนะคะ เป็นชื่อเล่นของมันชื่อว่า Flash Toy นั่นเองนะคะ วันนี้ก็สั่งซื้อมานะคะใน ในเพจนะคะ ในเพจของ Flash Express นะคะ เป็นของ Flash Toy ทีนะคะ ก็ซื้อมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือได้ส่งฟรีด้วยนี่ค่ะ ก็ในเซตนี้นะคะจะได้มาก็คือ ได้น้องเป็ดเหลืองนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ มีอันนี้ด้วยนี่ค่ะ เป็นสติกเกอร์นะคะ เอาไว้ใช้แบบนี้นะคะ แบบว่าเวลาปริ้นนะคะ แล้วก็เอาไว้เปลี่ยนนะคะ เขาให้มาถึงหกม้วนเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ แล้วก็มีกล่องค่ะ ในกล่องเขาก็จะมีสายชาร์จ ในกล่องก็ นี่ค่ะ สายชาร์จนี่ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อประมาณสอง สองสามวันนี้เองนะคะ ก็แบบว่ายังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าได้มามันก็มีไฟให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้แกะใช้ได้เลย คือแบบว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ วันนี้ก็ จะมาสอนการใช้ Flash Toy นะคะ คือแบบว่าดูคลิปนี้นะคะ สามารถทำได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า มาค่ะขั้นตอนนะคะ การใช้ Flash Toy น้องน้องเป็ดเหลืองนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เพื่อนๆก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า Flash Express มาก่อนนะคะ เพื่อนๆโหลดกันมาก่อนนะคะ โหลดกันมาก่อนเลย เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า พอเราโหลดมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสำหรับใครที่ใช้ครั้งแรกนะคะ เขาก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เป็นเบอร์โทรนะคะ หรือว่าใครจะเปิดใช้งาน ซี โอ ดี นะคะ เขาก็จะมีให้เปิดใช้งานได้นะคะ เขาจะมีแบบว่าให้เชื่อมบัญชีธนาคาร แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ อันนี้ก็เราทำการ ลิงก์แล้วเรียบร้อยนะคะ ข้อมูลนะคะ แล้วก็ ทำได้เลยค่ะ ก็คือเข้ามาที่ Flash Express นะคะ กดเข้ามานะคะ เขาก็จะมีเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆแบบว่าอาจจะสนใจโปรโมชั่น อันนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปดูอ่านโปรโมชั่นได้เลยนะคะอันนี้เขาก็มีขายน้องเป็ดเหลืองด้วย แต่ว่าเราไม่สนใจเราจะ ลองใช้น้องเป็ดเหลืองกันนะคะ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆก็ต้องกดไปที่ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ ต้องกดไปที่ Booking อือหือ Booking นะคะ ภาษาอังกฤษหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนกับว่า เหมือน ค่ะกดเข้าไปที่ Booking นะคะ ถ้าเป็นหน้าภาษาไทยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆจำนะคะว่าให้กดตรงกลางนะคะ ตรงกลางที่เป็นอักษรสีนี้เลยนะคะ กดเข้ามานะคะ แล้วก็เลือกคำเลือกคำว่า Print Barcode Sticker นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะระบุว่า Print Barcode Sticker เล็กนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ Print Barcode Sticker เล็กนะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ก็คืออนุญาตนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถ Copy วางนะคะ Copy วางที่อยู่ได้เลยนะคะ คือแบบว่าสะดวกมากเลยนะคะ แล้วก็ทำการ Copy วาง Flash Express นะคะ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลยนะคะ ว่าให้เรากดวาง โอเค พอเรากดไปเขาก็จะแบบว่าแยกมาให้เราเลยนะคะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่นะคะ แล้วก็แบบว่าง่ายมากเลยนะคะ เราก็มีหน้าที่แค่ อ่า หรือว่าใครอยากจะ remark อะไรตรงนี้นะคะ ก็สามารถ remark ได้เลยนะคะชำระเงินแล้ว อย่างนี้ก็ได้คือแบบว่าดีจริงๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าปริ้นได้เลย ถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่ต้องการที่จะรับประกันสินค้าให้มันจัดส่งไวหรือว่าอะไรนะคะ ก็กดไปที่ปริ้นได้เลยนี่ ก่อนจะเชื่อมต่อก็อย่าลืมเปิด Flash Toy นะคะ เปิดตรงข้างบนนี่ พอเปิดแล้วมันก็จะเป็นปุ่มสีเขียวๆแบบนี้เอะเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ พอเราเปิดเครื่องแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้ว่าให้เรา connect กับ Printer Flash Toy นะคะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย นี่แล้วน้องก็จะแบบว่านี่ให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ยค่ะ น้องเขาจะปริ้นสติกเกอร์ออกมาเลยนี่ นี่ก็คือจะมีทั้งผู้ส่งนะคะ ผู้ส่งก็คือเรานะคะ แล้วก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งจะเป็นชื่อของลูกค้านะคะ แล้วก็สามารถปริ้นให้เลยนะคะปริ้นได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเสร็จแล้วคือแบบ ง่ายมากเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการที่จะปริ้นรูปภาพใช่ไหมคะปริ้นรูปภาพก็เลือกคำว่า Image Tag Printer นะคะ ตรงนี้ แล้วเพื่อนๆก็เลือกไปที่ Picture นะคะ ก็คือเป็นอัลบั้มรูปนั่นเอง แล้วเราก็ปรับแต่งนะคะว่าให้มันขนาดเท่าไหร่ดีนะคะ นี่เอาขนาดประมาณนี้ แล้วเราก็กด print นี่ค่ะ เขาก็จะแบบ วางไว้ให้เราเลยว่าแบบมันประมาณนี้ แล้วก็กดว่า print now ใช้ Flash Toy นี่ ปริ้นนี่ค่ะ พอมันปริ้นแล้วมันก็จะแบบอย่างนี้เลย นี่คือแบบดีมากเลยอะ นี่ค่ะ ปริ้นได้แบบดีมาก อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คือแบบดีมากเลย หวังว่าเพื่อนๆอ่ะ ถ้าถ้าไปดูคลิปนี้อ่ะ ยังไงก็คือทำเป็นแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ มาแชร์เทคนิคกัน ข้างต้นลืมบอกไปนะคะ ปกติต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่า เป็นไงคะเพื่อนๆ ง่ายไหมคะ ง่ายแบบสุดยอดเลยอะ คือแบบขนาดชื่อลูกค้าเราไม่ต้องพิมพ์เลยอะ เราแค่ copy นะคะ แล้วมันก็สามารถแบบ วางให้เราอะ แล้วก็ปริ้นให้เราอะได้ง่ายดายเลยอะ เราแค่แบบ เราแค่ เราแค่แบบว่าอะไรอะ เหมือนกับมีข้อมูลมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำได้ง่ายดายมากเลย หรือว่าเราอยากปริ้นรูปภาพนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันจะปริ้นออกมาเป็นสีขาวดำนะคะ แล้วก็น้องเป็ดเหลืองนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้หมึกนะคะ ใช้เขาบอกว่าใช้ความร้อนแทนหมึกนะคะ ก็คือแบบว่าเราไม่ต้องเติมหมึกเลยนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนแค่สติกเกอร์เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ที่ประหยัดมากเลยนะคะ เราใช้แค่ทีละนิดเองอะ แล้วแบบเวลาขนส่งเขามารับใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบ รู้เรื่องเลยอะ <laughs> เออ แล้วถ้าเพื่อนๆจะจะเรียกขนส่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะ แชร์การเรียกขนส่งให้มารับพัสดุเราด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ เพิ่งจะเรียกครั้งแรกนะคะ ก็ เข้าไปที่ Flash Express โอเค อันนี้ออกก่อน แล้วก็เข้าไปที่ Booking เหมือนกันนะคะ ก็คือเข้าไปที่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เลือกอันที่สองนะคะ คือ Notify the the อันนี้ก็คือเขาก็คือเหมือนกับว่า ให้ให้เรียกพนักงาน คือถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยนะคะอันนี้ตั้งค่าภาษาอังกฤษ คือจริงๆภาษาไทยก็มีแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ใช้อัดรูปอยู่นะคะ นี้เปิดใน iPad นะคะ ในโทรศัพท์ก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ เขาจะเขียนว่ากดเรียกพนักงานนะคะ ก็คือเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ คือกดเรียกพนักงานนะคะ แล้วก็เราก็กรอกกรอกที่อยู่นะคะ กรอกที่อยู่ที่เราต้องการให้พนักงานนะคะ เข้ามา อืม พอเรากรอกไปเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะมีแบบว่า อะไรอ่ะ ให้พนักงานมารับถึงหน้าบ้าน แล้วก็เราต้องการให้พนักงานเขานำรถใหญ่มาเลยหรือเปล่า เพราะว่าบางทีของเราชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะ แบบอะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้เรา คลิกเข้าไปที่ว่าต้องการรถคันใหญ่ ให้เอาอุปกรณ์อะไรมา คือแบบเราคลิกคลิกไปได้เลยนะคะ คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ค่าส่งถูกมากเลยนะคะ ใน Flash Express นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ หรือว่ากดแบบคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับว่า อะไรอะเหมือนเหมือนแชร์ความรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะซึ่งน้องเป็ดเหลืองเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการทำออนไลน์เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะควรจะมีติดตัวไว้เลยนะคะเพราะว่าเผื่อที่ว่าเราแบบว่า อยากจะส่งของนะคะคือแบบหนึ่งชิ้นเขาก็มาหนึ่งชิ้นคือแบบ เขาก็มารับถึงหน้าบ้านเราเลยนะคะคือแบบว่าช่วงนี้นะคะก็สะดวกสบายมากจริงๆนะคะแบบว่าไม่ต้องออกไปไหนนะคะก็อยู่ในบ้านนะคะก็ใช้ น้องเป็ดเหลืองแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันของ Flash Express นะคะเรียกพนักงานได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย น่ารักมากค่ะ อืมน้องเป็ดเหลือง